What's up, fuckers?
ผู้ชมทุกท่านนะครับ เรามาอยู่ใน map map หนึ่งเออใน Minecraft นี้เนาะโอเค ไอ้เหี้ยแล้วมี skeleton ตรงนี้ ซึ่งพวกเราก็มาอยู่ใน map ของเจ้าออยนะ ยูริอุ้ยเหี้ยเฮ้ย นกเวน
อ้าว
ไอ้นกขวยเอ้ยมึงเอิร์ธไปตัดไม้ดีกว่าเห็นนี้ มองขวยเหี้ยอะไรสลัม
เอ๊ะแล้วไงเป็นขวานสองอันวะ
ไอ้เหี้ยลาม ไอ้เหี้ยเนี่ย มึงไม่รู้ แล้วซะแล้วว่ากูนั้นกากแค่ไหน
อ้าว
มึงต้องเจอกู ตายอีกควายเอ้ย เรียบร้อยต้นไม้แตกหนึ่งสวยไม่สวย
ตรงนี้พี่เจอทองแดงเขาไม่ว่าอะไรที่พี่จะจ้วงมัน
อืม เออวาง
แล้วพี่ก็บังเอิญคราฟกล่องด้วย
นี่เออข้ามมาทำเชี่ยอะไรเนี่ย
คราฟไว้เผื่อไงเพราะพี่นึกเออจะเข้าไม่ได้พี่ก็เลยแบบ ไอ้โดนให้ละ หาของแดกก่อน
นี่กูมีมีด กูมีมีด
ไอ้หวัดดีน้อย ทำอะไรเนี่ย
หืมจะขึ้นไปลากมองจะขึ้นไปฆ่ามอนในถ้ำ
ไอ้เปิดมามันก็เจอกอบวินเลย
ฮ่าฮ่า
เอาดีๆเออวันนี้เจอกอบวินจริงๆเปิดมาเจอเลย
มันไม่ใช่ความจริง
เนี่ยดูฝั่งพี่ไหมเนี่ยตอนนี้พี่กำลังหนีมาเนี่ย
ไม่ขี้เกียจ
ไม่รู้ไปนะ ขอวัวอู้
วัวบ้านไหนเขาร้องอุ้งอุ้ง
พี่นึกว่ากระต่ายเห็นสีขาวๆช่วยด้วยแล้วพอเอิญมาดูเนี่ยพี่อยู่บนเสาเนี่ย
นี่มันจะเป็นไหมเนี่ยคุณหินอยู่ แป๊บหนึ่งนะ เอาว่าพวกเราจะยังไม่สร้างบ้านนะออย
ทำไม
เพราะว่าพวกเราจะต้องเดินรอบแมปครั้งหนึ่งก่อน เพื่อหาจุดที่เราจะสร้างบ้านจริงๆเลย
วันนี้พี่แค่ทำสถิตเอาไว้แบบเผื่อเอิร์ธไม่อยู่พี่จะเพราะพี่เป็นประเภทไม่ชอบสร้างบ้าน ลืมแล้วเหรอ
อือฮึ ก็เราก็รอก่อนเพราะเพราะเอาจริงเออก็ขี้เกียจเหมือนกันแต่หนึ่งหนึ่งพวกเราต้องมีแหล่งกดดันที่ดี
ไอ้สลามมึงทำกูมึงทำอะไรเมื่อกี้มึงทำอะไรเมื่อกี้
โอเคออยเออว่าเนี่ยเออรู้ละเอามานี่มานี่
แป๊บนึงพี่ขอตบสลามแป๊บนึง
ไอ้เฮียยักษ์เออเจอยักษ์
ก็เนี่ยแหละไอ้ตัวนี้แหละที่พี่พูดถึงอะ
โอ้อยู่ไหนวะ ทางซ้ายหรือทางขวา
ทางสะไอ้ตรงฝั่งไปบ้าน เอ็น พี ซี อะ
What
นั่นแหละฝั่งทางนั้นแหละทางที่จะเดินไปอะ เพราะพี่บังเอิญจะเดินไปดูว่า มีอะไรขายมั้งไง เฮ้ยตรงนี้มี เอ็น พี ซี เดินมาได้ฮะ มันมาทำอะไรตรงนี้คนเดียว เฮ้ย
ไอ้เฮีย monster มันวนจะมาฆ่าเอิร์ธแล้วมันก็ตายโง่ในแสงแดด ตรงนี้ทางตันออยหลอกก็ดิเวน
ทางตันไหน
ไอทางมาบ้านเอเซตรงเนี้ย พอไปแล้วไอ้เหี้ยภูเขาทราย
ข้างล่างมีถ่าน
มันประสนใจสดตีมาได้ไหมเนี่ย
พี่ต้องการถ่านเพราะว่าพี่ต้องการครับไอกองไฟ
โอเคเรื่องของมึงแล้วกันตอนนี้คือเอิร์ธหาของแล้ว
น้ำตาแทบไหล เรื่องของมึงน้ำตาแทบไหล เดี๋ยวนะพอเจอแม่งไม่ได้เจออันเดียว กะจะขุดให้ pickaxe พังเลยไหม
นี่นะมันตัวเหี้ยอะไรเนี่ยกูไปแล้ว
เออไอตรงที่พี่อยู่เออขุดทองแดงยัง
อืม
ฮะ
เอิร์ธยังไม่รู้เลยจุดที่ออยอยู่ออยอยู่จุดไหนกูเอิร์ธคงไม่เป็นตาได้ครับ
ไม่คือตรงที่พี่แบบบอกว่าทำแบบทำไป safe zone ก่อนเผื่อเออพี่เข้ามาเนี่ยแหละข้างล่าง ตอน
มันไม่มีข้างล่างไม่อ๋อเอิร์ธได้ทองแดงมาแล้วสามมัน
อ๋อนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวครับเออเตาแก๊สแถวบ้าน วางแม่งเหี้ย ครับเตาแต่ลืมเผาแร่เนาะใส่แร่ไป แล้วก็เอาเชื้อเพลิงใส่นี้ก่อน
รู้แล้วว่าทำอะไร มานี่สิมากูสิ ห่วย
มันตายแบบไร้สาเหตุ
แป๊บนึงนะขอวางกล่องก่อนไหนๆก็ได้กล่องนะ เอาวางไว้แถว ไม่ใกล้ๆกัน พี่วางข้าวสิบหกอัน อ้อยบังเอิญไปเก็บมาได้ระหว่างทางสี่ ถ่านมียี่สิบแปดก้อน
ทางที่ลงมาโคตรไม่น่าไว้วางใจเลย
ทำไม
ออยลองออยลองมาดูนี่ดิ
มีสลัมงู มีหนังวันหนึ่ง หินเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวต้องไปครับ
ไม่ชิบหาย
เกิดยังยังคืน เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย
เออ Shut the fuck up
เออเดี๋ยวอันนี้อะไรพี่สงสัยมานานแล้วไง
อืม ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเออไม่เคยครับออยเออเจอบั๊ก
บักอะไรเหรอ
โอเคหายบั๊กอะ
เดี๋ยวนะ มันต้องใช้ไม้สติ๊กหกอันแล้วก็ต้องใช้เมล็ดมะเขือเทศสองอันอย่าบอกนะมะเขือเทศที่เราใช้นี่คือมันมีมันเอามาทำอันนี้ให้แต่เรา
มันอาจจะเป็นแปลงผักปลูกก็ได้นะ
เออมันดูไม่เหมือนแปลงผักอาจจะเป็นเหล้าหรืออะไรสักอย่าง
ใช่แต่ที่เออดูเหมือนเหมือนเตาไฟโบราณ
รู้ว่ามันเป็นอันพวกทำขนมปังหรือเปล่าเพราะเรายังไม่รู้วิธีทำ
ฮะ
ก็ขนมปังไง
ขนมปังก็ทำเป็น แค่เอาแค่เอาข้าวไปนี้เสร็จแล้วก็ไปทอดเสร็จเตา
อันนี้อาจจะแยกออกมาอีกทีเปล่าแบบเป็นของมันโดยเฉพาะอะไรเงี้ย
เอิร์ธลองดูสูตรแล้วนะไม่มีสตีอะไรที่หน้าเหมือนคนขนมปังนอกมากกว่าเยี่ยนี่อ่ะ
ไอเตาไฟสู้ไส้เนี่ยอ้อนี่ไง ไม้ stick สามเถาะ ถ่านสอง
เอาใส่ฟืนให้นี้หน่อยได้ไหมเนี่ย
แป๊บนึงนะพี่ขอใช้มันในการทำไอเตาย่างเนื้อก่อน
ซอมบี้ตายในไร้สาเหตุก็ได้เวน
ว้าว มันไร้สาเหตุมาก ไม่มีใครรู้มันตายได้ยังไงจู่ๆมันก็แบบ อุ๊บไปเลยฮะ
จอย
ไม่ได้ กูไม่ได้หมายถึงเธออ่ะเอามาก็ได้สงสาร มันต้องปลดล็อกก่อนเหรอเนี่ย มันต้องปลดล็อกแบบเอาทอสให้ได้ก่อนไม่งั้นมึงจะไม่มีสิทธิ์ ได้ เตาไฟ
ไงวะ
เมื่อกี้มีหก มีสามสี่อันแล้วนะทำไมยังให้คราฟอยู่
โอ้นี่ไงมันอัปเก็บเตาไฟได้ เดี๋ยวเราไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฆ่าพ่อฆ่าแม่พวกมันเพื่อเอาเก็บเงินมา
อ่ะสลับกัน อ่ะ
เฮ้ยมานี่ดิพวกชิบหายวายวอด
ก็ว่า ก็สามไม่ใช่เหรอ ต้องให้เอาแปดหรือไงฮะ สติ๊กเนี่ย
ทำไม
มันสิ
เอาพวกโง่ ไอ้พวกแรงพวกนี้มันโง่เออไปฆ่า
โอเคพี่รู้แล้ว มันต้องใช้แปด แต่ทำไมครั้งก่อนหน้านั้นพี่ใช้แค่สามก็ทำได้เหรอ
โอ้ยเมาเกา
อืม คงคิดเอง
อ๋อ ซอมบี้ใช่ปะ ฆ่าซอมบี้ประมาณเออเท่าไหร่นะ มึงไม่วอกูได้เวยเนยช่างแม่งแล้วกัน เอาฆ่าซอมบี้รู้แค่นี้แหละ ภารกิจพวกเราคือฆ่าบอสให้แม่งให้หมด
หมดโลกเลย
มันจะมีบอสอยู่น่าจะสิบสองตัวมั้ง
พี่ทำให้สามอันเลยเผื่อไม่พอ เพราะมีเนื้อตั้งแปดชิ้น เอาเอิร์ธเอาถ่านมาใส่ยังไง
อืม
เพราะพี่จะได้ใส่เพิ่ม
เออเอาก็ลองดูในเตาดูสิอ๋อมีเงินกี่บาท
เออยังไม่มีเลยเพราะพี่ยังไม่ได้ฆ่ามอน
ผมอืมโตเล็กตอกแตก อ๋อเอาก่อน เออเช็ดไหม พอเตาไม่เว้งหนึ่งมันดูโคตรพ่อโคตรแม่โคตรแม่โคตรพ่อโคตรพ่องโคตร กากเลย
เอาข้าว เอามาไว้ในนี้กัน เอามาไว้ลกๆเลย มันต้องขุดข้างหลังด้วยมันถึงจะปลูกได้ เอาเถอะ
อืมเอาชิปเมนต์ฐาน ชิบหายแล้ว เออหิวข้าว แล้วประเด็นคือไม่มีเชี่ยอะไรแดก
แป๊บหนึ่งนะรอเนื้อก่อน เนื้อมันโอ้ได้แล้วชิ้นหนึ่ง ย่างต่อเพิ่ม
เออไปกินได้แน่เสิร์นนั้น
ไม่ไกลเกินไป
มา ไอ้ชิบหายเออจะตายจะตาย ไอ้กระป๋อมไอ้ ผมนะอืมตะแลกตะแตก
เอาไหมเนี่ย อ่ะเอิร์ธไปแล้ว
ไอ้แป๊บหนึ่งนะ
เอาเอิร์ธไม่เอาเนื้อเหรอ
แป๊บหนึ่ง
โอเคพี่กินเต็มแล้วแค่สามชิ้นเกือบตายเมื่อกี้ เกือบตายแล้ว โนยังไม่ใช่ตอนนี้
เอาไม้มาหน่อย
ว่าจะเอากี่อันเหรอ เอามาเอาหมดเลย
อืม
พี่มีอยู่สิบสี่อัน
ไม้เออเจ้าในกอง
นี่พี่พี่ผูกข้าวไว้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวนะ ผู้สังเกต
โอเค ได้เนี้ย นั่นนะเสียว่าเสียเก็บเงินเบาไป ประมาณครึ่งเลย โอเค เราก็ต้องลองดูว่าจะหาแร่เงินได้เร็วๆนี้ไหม
อุ้ยอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียว โดนย่างสดแล้ว ไอ้นี่ขนาดไม่ไปตบมันมันก็ยังเผาเลย
ลอยเดินปาดหน้ามัน เฮ้ย ผม อืม อะไรตอกแตกเจอทองแร่ไม่ใช่แร่ทองแดงพ่อเงินแร่เงิน กับดัก ก็จัดไปดิ กับดักยังมีของแถม เออรู้สึกมืดมาไวไปไว เมีย เจอแล้ว เนื้อ โอเคอ้อยได้แร่มาแล้วก็เออ โอ้อัปเกรดได้แค่ขั้นเดียว หืม
ประทังชีวิตก่อนสัก
เย่เอิร์ธเวลสี่แล้ว ซึ่งออยขายได้เงินกี่บาท
มีของก่อนเพราะมันมีของอันนี้
แล้วคือตอนนี้ออยมีเงินกี่บาทแล้วเนี่ย
ก็มีหน่อยเดียวยังไม่ได้ค่าอะไรเลย
หรอ เชี่ย
พี่ยังไม่ได้เติมน้ำ เดี๋ยวค่อย
ออยต้องเติมถ้าออยไม่เติมตอนนี้เดี๋ยวแม่งก็ไม่รู้ว่าลืม เพราะเกมนี้ยิ่งเล่นเพลินๆอยู่
ตอนนี้ขอทำการปลูกมิสเตอร์ต้นไม้กัน
อ่าฮะ ทำไมรู้สึกมันแหลกขึ้นวะ
ทำไมอะพอมีต้นไม้เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวนะอืม ไม่ไหนก้นเลยหรอก เกะกะ
เหรอ
โอเค แลกเงิน ไอ้ชิบหายแล้วทำไงไปเนี่ยวะ
อยู่กับพี่ห้าก้อน
อ๋อ
มันเหลือเนี่ย
แกขโมยกูฉันไปเงินเหรอ
ก็พี่บอกอยู่พี่จะไปคราฟเกาะพี่เพิ่งคราฟได้แต่เสื้อนะยังคราฟกางเกงไม่ได้รอหลอมก่อน
อือฮึ ไอ้ชิบหายมีหัว อันนั้นก็ได้มาแล้วกันโอเค
เอิร์ธรู้ไว้แค่ว่ากระดูกพี่พี่จะจีของเอิร์ธไปตลอดกระดูกเนี่ย
เออทำไมวะ
ก็พี่จะไปขาย อย่างน้อยมันก็ได้เศษมาก็ยังดีกว่าไม่ขายนะ
เออเอากระดูกไปทำอะไรดีๆกว่านี้ใช่ไหมเออเห็นมีบางตัวแลกรับแลกผงสีอันละสองบาท
ก็นั่นแหละ ก็พี่เอาไปขายแล้วได้เงินมาแต่ว่าตรงนั้นมัน ขายได้แต่นี้ขายได้ถูกแต่ขายไปเถอะ อีกอย่างกระดูกมันหาง่ายแล้วพี่ก็ต้องไป ฟาร์มกระดูก skeleton อยู่แล้วเพราะพี่ได้ quest แปดอัน quest เก็บ ฆ่า skeleton แปดตัวเพื่อจะได้เงินยี่สิบสี่บาท
เออได้ quest กระทืบซอมบี้
กี่ตัวได้กี่บาท
เอ่อที่ดูก็ได้ก็ยี่สิบห้าบาท
อู้ก็ถือว่าเยอะนะ
ไม่มันน้อยมากเลย
เดี๋ยวนะเอิร์ธเอิร์ธกระทืบกี่ตัวนะ
เออกระทืบกี่ตัวไม่รู้อะถ้ามีอะ
แล้วไม่ได้ขุดเหรอ
ไม่อะไม่สนใจ
ไม่ใช่หรอกพี่อยากได้แปดอันที่พี่จะเอาเงินเก้าบาท แต่ถ้าเก้าบาทพี่เอานะมันคุ้มดิ
แกจะเอาแลกเงินฉันเป็นตัวประกันงั้นเหรอ ถ้าแกจะเอาแลกเงินฉันเป็นตัวประกันฉันก็จะเอาหัวแกออกมาซะ เย้ level up พอแล้ว อืม เอาล่ะผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ขณะนี้ผมขอตัวลาก่อนนะคุณผู้ชมบ๊ายบาย